ลูกค้าเพิ่งออกรถป้ายแดงมาแต่ช่วงล่างเป็นอย่างนี้ซะแล้วนะครับ ช่วงนี้เจอกันหลายรายมากเลยครับ ลูกค้าออกป้ายแดงมาใหม่ๆ อยากมาพ่นกันสนิมใสโชว์ช่วงล่างเดิมโรงงานที่ร้านแต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหนนะครับ ในการสื่อสารหรือว่ายังไง คือมันมีการพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นจากที่ ศูนย์แถมมาให้นะครับ แต่เวลาที่กันสนิมจากศูนย์แถมมาให้เนี่ย อันนี้ผม ไม่รู้นะว่าแต่ละศูนย์เนี่ยคือพ่นกันสนิมเนี่ยใช้บริการที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก็อยากให้ลองตรวจสอบดูดีๆครับว่าเวลาที่เขาพ่นมาแล้วเขาพ่นทั่วไหมนะครับ แล้วเขาพ่นกันเลอะหรือเปล่า อย่างรถคันนี้ก็คือมันเลอะนะครับ น้ำยากันสนิมจากศูนย์ดูง่ายมากเลย ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็น น้ำยากันสนิมที่ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ก็คือไม่ได้ดำสนิทนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบเนี้ยครับ คันนี้พ่นมาขอพูดตามตรงตามที่เห็นภาพนะครับ ก็คือพ่นมาค่อนข้างเลอะนะครับ จริงๆส่วนที่มันเป็นอลูมิเนียมกันความร้อนของท่อไอเสียจริงๆไม่ต้องพ่นก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือเขาพ่นมาเลอะนะครับ พื้นกระบะก็คือก็พ่นมาให้นะครับ แต่ว่า บางส่วนก็อาจจะพ่นไม่มิดนะครับ คือมันก็ไม่ดำอ่ะ มันน้ำตาลอ่อนบ้าง น้ำตาลเข้มบ้างอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็ไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับ ตามชิ้นส่วนต่างๆก็เป็นคราบมีพ่นมิดบ้างไม่มิดบ้างอย่างนี้นะครับ วันนี้ลูกค้าเห็นแล้วก็เลยบอกว่าให้เคลียร์ให้ใหม่ให้หน่อยนะครับ ก็จัดการเคลียร์ให้ลูกค้าตามคำขอครับ จุดไหนที่พอที่จะ ลอกน้ำยาเก่าออกได้ตามหัวน็อตตามอะไรพวกนี้เพื่อให้มันโชว์ความเป็นมาตรฐานของรถป้ายแดงอะเนาะ จริงๆหัวน็อตมันก็ควรจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็พวก color mark หรือตามสติกเกอร์บาร์โค้ดของโรงงานเนี่ย หรือปากกานะครับ ที่เขาแต้ม check mark จากโรงงานเนี่ย ที่ว่าเวลาเขาประกอบรถเสร็จเขาจะ check mark QC เนี่ย มันก็ควรจะต้อง ได้เป็นแบบเนี้ย เป็นสีเขียว สีฟ้า สีชมพูอะไรเงี้ย ตามมาตรฐานของโรงงานเนาะ เพราะรถมันใหม่อยู่ ก็ควรโชว์ช่วงล่างที่มันเป็นสีเดิมมาตรฐานโรงงานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้ารถคันนี้ไม่ได้พ่นกันสนิมมาก่อนเนี่ย มันสามารถพ่นแบบใสได้นะครับ จะรักษาสีเดิมให้ได้มากที่สุดเลย อย่างพวกแชสซีหรือเพลาหรือเฟืองท้ายที่เป็นสีดำเนี่ย มันก็จะได้สีดำมาตรฐานโรงงาน แต่เพิ่มความแวววาวเข้าไปนะครับ ส่วนเรื่องของแต่งหรือพื้นใต้กระบะที่เป็นสีเทาหัวน็อตสีบรอนซ์เงินอะไรพวกนี้มันก็จะโชว์เป็นสีเดิมๆของเขาเลยนะครับ มันจะได้ความมาตรฐานมากกว่า เอาเป็นว่าถ้าใครนะครับที่ออกรถป้ายแดงและอยากจะพ่นกันสนิมแบบโชว์ช่วงล่างมาตรฐานเดิมโรงงานเนี่ย พยายามบอกที่ศูนย์กำชับนะครับว่าอย่าเพิ่งพ่นอะไร